วัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วค่ะ ยากเฮ็ดสวน เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งนะคะ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะคะ จัดสวนใหม่พี่น้อง หาแนวเฮ็ด มันจั่งบ่ฟุ้งซ่านพี่น้อง เฒ่ามาแล้วอะ มีแต่นอนแล้วมันก็สิเป็นแบบ คือจั่งสิเป็นลอยเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกับหยังวะติ ทอดปลานิลจ้ะพี่น้อง ทอดแล้วก็เอาบีบบักนาวใส่ มักแบบนั้นนะคะ แจ่วตำ เจ้าของนี่ตำเองค่ะ ปลูกนี่ไก่มันสิเบิดแล้ว มีผักหยังก็สิไปต่อยผักเกษตรพี่น้องนะ ได้มา เขาเจ้าตัดทิ้งเบิดแล้ว บ่ได้กินดอกบัดนี้ ถ้าอีกปีหน้าพุ่นละ เหลืออยู่กลาง คือสิแม่นแบบว่าแมคโครอะ จองยากนั่นล่ะ ก็เลยเอามากิน <laughs> มาลองเบิ่งค่ะ ไข่ผสมนะ ทอดอัน บักพริกกินนำค่ะ แล้วก็หัวหอมแดง ให้เบิ่งพี่น้อง ทอดแล้วเราก็บีบบักนาวใส่ มันก็สิคล้ายผสม แต่มันแซ่บ แซ่บบักนาว ตอนจำนี้ก็ได้กินสองคาบสามคาบเลย กินบ่ กินโปมค่ะพี่น้อง ของแซ่บต้องกินหน่อยๆ <laughs> เปียบ่ขี้คร้านเฮ็ด <laughs> ก้าง มันก้างค่ะพี่น้อง เสียดาย ผักกระเดาอยู่ เก็บมาให้เพิ่น ก็มันอึดดอก ไม่ว่าเก็บผักกระเดาไม่ถึงเรื่อง มีผักชีนี่ แซ่บพี่น้อง แก่แล้ว สิว่าของว่าของแม่งามงามพี่น้อง ดอกดกดก เป็นคือบ่จับ บ่ติดหมาก บาดแล้วก็ร่วงเลย งามอยู่ ปีใหม่ได้ไปเที่ยวไสบ่จ้า แม่บ่ได้ไปเที่ยวไส ไปยาก คาบักงอ ผักกาดน้อยเจ้าของ เคยกินบ่คะ ยอดบักม่วงหิมพานต์ มันสิออกแบบฝาดส้ม แซ่บเลยพี่น้อง หอม ส้มแขก สิบอกว่าแซ่บคนละแบบ ส้มแขกสิออกฝาดแฮง ให้แม่เรียก อันนี้แซ่บกว่า แต่ก็กินได้ ขาดอะไรอันนึงก็กินได้ ยังบ่แล้วดอกค่ะ กุ้ง ตอนกลางใหญ่โพด อันนี้เนี่ย ลองยำเบิ่ง หอมคือจั่งใบบักกอก หน่อยผักใส่ เจี๊ยบ ก็ได้กินอยู่ค่ะ เทื่อละหน่วยสองหน่วย ผักชีน้ำ ผักชีน้ำค่ะ มันมีกลิ่นเฉพาะ ออกขิวๆ นะคะ สิบ่หอมคือจั่งผักชีลาว เพราะมันเป็นผักชีบ้านเนาะพี่น้อง นั่น ผักที่นี่ท่านเบิดเลยพี่น้อง ล้างลงก็เบิดเลย โอเคค่ะพี่น้อง แม่ขอตัวเล็มกินแต่ข้าวก่อนค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามแม่เพิ่มขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ